ดีครับทุกคนยังอยู่กับปัญหาเดิม ที่แก้ครั้งที่แล้วมันไม่ ไม่ดีไม่ดีขึ้นนะครับ มันยังมีรอยรั่วอยู่ เพราะว่าวันนั้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากๆเลยที่เอามาไอ้นี่มาแปะนะครับ แปะข้างบน นะ และทีนี้พอฝนตกมานะครับ มันมันรั่วอยู่นะครับ ผมก็เลยไปศึกษาได้ความรู้มาเพิ่มว่าสามารถใช้ กาวซิลิเขาเรียกว่าอะไร ซิลิโคนไม่ใช่ซิก้ามันเป็นยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อซิก้า ปูนซิก้านะครับ ปูนกาว มา เนี่ยอันนี้ผมทำไปแล้วนะครับเหลือวันนี้มาเก็บตกอีกร่องสุดท้ายนะครับ ให้ใช้ลูกหมูนะครับ เบิกร่องมาก่อนนะครับ ที่ตรงรอยต่อนี่นะครับ ให้เปิดแผลเขาเรียกว่าเปิดแผลเอาลูกหมูเปิดแผลก่อน นะครับ นะลูกหมูนะ จัดการเองเลย เพราะว่าตอนแรกว่าจะรอช่างให้มาแต่ทีนี้ช่างเขาติดงานเยอะมากครับเขาไม่สะดวก ช่างเขาก็ใจดีมากเลยเขาก็แนะนำว่าให้ ทำเองได้ไปซื้อของมาทำเองเลยอย่างนี้นะครับ มันแค่นี้เองนะ ผมก็เลยลองทำเองมาดูนะครับ อันนี้เปิดร่องประมาณนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็นรอย ตะปูแตกครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว พอเราเอา เนี่ยอันนี้ผมทำไว้ก่อน หน้านี้นะครับ มันก็จะสนิทอย่างเงี้ยนะครับ ตรงรอยต่อนะครับเนี่ย คิดว่าจะอยู่อยู่นะตรงนี้เพราะว่าปูนมันเป็นปูนกาวมันมันเหนียวอยู่ มันมีความเหนียวของมันอยู่ ครับผมทำมันไม่เนียนนะครับ แต่ ผมผมคิดว่าผมจะ เอา อ่า เอาสีมามาทาทับอีกครั้งหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูก่อนว่ามันอันนี้มันจะอยู่ไหมนะครับ เอ่อ แต่คิดว่าคงจะอยู่มั้งตอนนั้นก็คิดว่าจะอยู่ <laughs> แต่ถ้ารอบนี้อันนี้อันนี้ตั้งใจแล้วเพราะว่าหมดหมดกับ หมดกับการซ่อนไปไปเยอะขนาดไม่ได้จ้างช่างนะทำเองนะ หลายพันแล้วนะครับ ที่ซ่อมหลังคารั่วเนี่ย ดาดฟ้ารั่วเนี่ยนะครับ ก็เลย ถ้ารอบนี้ ไม่สำเร็จนะครับ ผมจะทำหลังคาแล้วครับ จะทำหลังคาเพราะจะได้จบจบปัญหาไปสักทีนะครับ ให้ดูวิวดีกว่าครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นต้นว่าสีชมพูนะครับกำลังติดติดดอกเลยนะครับ ถ้าถ้ามองนะครับกำลังติดดอกเดี๋ยวมันจะเป็นลูกว่าสีชมพูลูกใหญ่ด้วยนะครับ ตรงนี้ผมปลูกเป็นเพกานะครับ หรือต้นลิ้นฟ้านะครับไปสามต้นตอนนี้มันผลัดใบแล้วนะครับ ตรงนี้ นู่นครับดูวิวตอนนี้ต้องค่อนข้างจะแห้งแล้งนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเสร็จไปแล้วนะครับ อ่า ตึกนั้นเป็นของข้างบ้านนะครับ มีมะขามเทศนะครับ วิวตรงนี้ก็สวยๆครับ ไว้นั่งชิลๆตอนเย็นนะครับ ยิ่งถึงถึงไม่ใช่หน้าหนาวนะครับ ตอนนี้ก็ หมอกไม่จัดลมไม่จัดเราก็นั่ง นั่งสบายๆได้นะครับ ก็ใครที่อยากทำดาดฟ้านะครับ วางแผน วางแผนในการ อ่ารอยต่อนะครับเป็นปัญหาสำหรับผมมาก แนะนำให้ใช้ช่างฝีมือดีนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเพราะช่างที่ที่ที่เคยบอกตอนต้นว่าเป็นช่างที่รู้จักกันนะครับ เป็นเหมือนกับ เขาก็ไม่อาจจะไม่มีประสบการณ์ในด้านนี้โดยตรงนะครับ มีมีเป็นเขาเป็นช่างก่อสร้างเอ้ยโครงสร้างอะไรได้ อันนี้พูดตรงๆนะ ทีเนี้ย มันก็เลยมีปัญหาเลยนะครับ เราก็เลยต้องตามแก้นะครับ โอเค บ่นไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยว ยังไงผมจะมารีวิวอีกที เพราะว่าวันที่ถ่ายคลิปนี่วันที่สิบเก้า ผมดูข่าวแล้วพยากรณ์อากาศว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองจะมีพายุเข้ามา ผมจะเคลียร์เนี่ยให้เสร็จก่อนหนึ่งวันนะครับ ก่อนที่พายุจะเข้าแล้ว พอผ่านวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งว่ามันเอาอยู่หรือเปล่านะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค มีอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ สอบถามอะไรนะครับ ส่วนเรื่องราคา อ๋อ ขอยังไม่จบคลิปนิดนึง เรื่องราคาที่ก่อสร้างบางคนบอกว่าทำไมถูกจัง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หนึ่ง บ้านผมมันอยู่ ใกล้ที่แหล่งขายวัสดุนะครับ แล้ว ก็ราคามันก็ไม่แพงนะครับ มันเป็นราคาที่ไปซื้อที่ร้านใหญ่ครับ ร้าน อ่า บอกชื่อได้ไหมเนี่ย เขาเป็นร้านโฮมโปรนะครับ มัน มัน มันก็ราคาไม่แพงนะครับ โฮมวันหรือโฮมโปรวะ โฮมวัน โฮมวัน ชื่อร้านโฮมวันนะครับ มันก็ราคาไม่แพงนะครับ วัสดุทีเนี้ยช่างอย่างที่บอกช่างรู้จักกันนะครับ เขาก็เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละ เขาเหมือนกับว่ามาช่วย แต่ถ้าผมก็เกรงใจเขาไง เขาก็คิดค่าแรงถูกๆ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมหมื่นกว่าบาทได้ขนาดนี้เลยเหรอ ได้ครับ แต่ เอ่อ มีคนบอกว่าอยากดูโครงสร้างข้างล่างด้วยนะครับ ผมก็ใช้เป็นเหล็กกล่องนะครับ ความ กว้างนี้น่าจะเป็นสามนิ้วคูณหนึ่งนิ้วมั่งนะครับ เหล็กกล่อง ที่คาด เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะทำไปจะไปไล่ดูภาพตอนที่ก่อสร้างนะครับ ผมถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้ ไม่ได้ทำเป็นวิดีโอ เดี๋ยวอาจจะเอามาทำไฮไลท์ดูสำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ฝากกดติดตาม ไว้แล้วกันนะครับ หรือ ใครที่ มีคำแนะนำดีๆอะไร หรือมีช่างว่าเออเขาให้คำแนะนำได้อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมีปัญหาว่ารอยต่อระหว่างฝ้านี่มัน มันรั่วนะครับ มันซึมๆนะครับ มันไม่ได้แบบไม่ไม่ได้รั่วมากนะครับ แต่มันเป็นซึมๆ มันเป็นน้ำหยดติ้งติ้งติ้งลงไปข้างล่างนะ ซึ่งเราก็แบบไม่แฮปปี้ไง ไม่อยากให้มันอันนี้เลยนะ โอเคเนาะ ถ้ายังไงก็ จะรีวิวให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคน อ่ะเดี๋ยวนี้เดินมาตรงนี้พอดี อันเนี้ยเป็นแผ่นที่ตอนแรกเราเอาซิลิโคนยิงไง มันเลย มันไม่เป็นเนื้อเดียวกับปูนเลยครับ พอพอเราใช้ลูกหมู เปิดแผลแล้วลอกออกก็ยังเป็นแผ่นแบบนี้มาเลยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่แปลกที่มันจะซึมรั่วซึมนะครับ เพราะฉะนั้นซิลิโคนก็คงไม่เหมาะกับงานนี้เนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวจะรีวิวอีกวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ เจอกันนะครับ เขาว่าพายุจะเข้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี้ โอเค บ๊ายบายครับ